大家好 สวัสดีครับพบกับจอมยุทธ์อี้ Chinese Master นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนง่ายๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นคำว่าขอบคุณ แล้วก็คำว่าขอโทษนะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือขอบคุณภาษาจีนจะพูดว่า谢谢ออกเสียงว่า谢谢นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่าคำหลังจะออกเสียงสั้นและเบา谢谢ออกเสียงว่า谢谢ทีนี้ถ้าขอบคุณก็จะบอกภาษาไทยบอกไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แต่ภาษาจีนก็จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจจะบอกว่า不客气นะครับ不客气不客气นะครับคือ不客气แต่ในความเป็นจริงเวลาเราพูดเนี่ยตัวชี่ออกเสียงสั้นและสั้นๆเบาๆนะ不客气不客气นะครับเวลาเขาบอกว่า谢谢เราตอบว่า不客气นะครับ谢谢不客气อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนคำว่าขอโทษ ภาษาจีนจะบอกว่า对不起นะฮะ对不起นะฮะ对不起对แปลว่าถูก不คือไม่ฉีคือขึ้น คือยังไงผมก็ถูกไม่ขึ้นก็คือผิดนั่นเองก็คือยอมรับผิดว่าถูกไม่ขึ้น对不起ภาษาจีนขอโทษพูดว่า对不起对不起นะครับ ส่วนจะตอบว่าไม่เป็นไรก็จะบอกว่า没关系没关系没คือไม่นะครับ关系คือเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์没关系没关系คือไม่เป็นไรนะครับเอาละครับง่ายๆนะครับ谢谢ตอบว่า不客气ถ้า对不起ก็ตอบว่า没关系แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับจอห์นยูดี้ Chinese Master สวัสดีครับ。